หุ้น Alphabet นะครับลงมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากงบการเงินของไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาไม่ดีนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ตลาดไม่ชอบนี้ ไม่ชอบงบครั้งนี้นะครับอออยู่กับผมเหมือนเดิมเมฆจากหุ้นเปลี่ยนโลกนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า จากเท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็ลงมาจาก หนึ่งร้อยสี่ นะครับ หุ้นเหลือ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ราคาหุ้นในตอนนี้ แล้วก็วันนี้เผลอๆอาจจะลงอีกนะครับ ก็ต้องรอดูไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ revenue นะครับ ออกมาต่ำกว่าคาดโดยโตแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงมาเยอะมากจาก ปีที่แล้วนะ ไตรมาสเดียวกันเนี่ยโตถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แล้วก็แต่ถ้าคิดเป็นแบบ constant currency คือค่าเงินเท่าเดิมเนี่ย ก็จะดีขึ้นหน่อยคือโตอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลย ตอนนี้ก็ไม้หนึ่งแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คืออัตรากำไรนะครับ จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ ต่ำกว่าที่ทาง Wall Street คาดไว้นะครับ และนั่นก็ทำให้ กำไรต่อหุ้นเนี่ยลดลงจาก หนึ่งจุดสี่ ดอลในปีที่แล้วเหลือ หนึ่งจุดศูนย์หก ดอลนะครับ miss เป้ากว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ เอ้ย ต่ำลงกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ miss ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ miss เยอะเลยนะ หุ้นก็ลงไปนะครับ วันนี้เรามาเจาะรายละเอียดกันว่าทำไมยอดขายก็ miss กำไรก็ miss miss ไปหมดเลย แล้วอนาคต Alphabet ยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับ เอ่อ เราลองมาดูนะครับ อัตรากำไรก่อนเลย อัตรากำไรเนี่ย ยังเอ่อเท่าที่เห็นจากช่วงโควิด จะเห็นว่าเขาจบอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรสุทธินะ แต่ล่าสุดเนี่ยลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทำให้ โดยรวมเนี่ยตลาดเริ่มงงแล้วว่า <laughs> Alphabet หรือ Google เนี่ยจะกำไรแบบยาวๆได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามาเจาะตัว ยอดขายก่อนเลยนะครับ ยอดขายเนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็น segment ต่างๆนะแล้วมาดูแต่ละอันกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ segment ของ Google ก็จะมี Google Search นะครับที่เรา search บน Google เนาะ YouTube นะครับที่เราดู ad แล้วก็เอ่อเออที่เราดู ad บน YouTube นะครับ Google Network อันนี้ก็พวกเอ่อ เครือข่ายโฆษณาที่เราเอาไว้ยิงบนหน้าเว็บอื่นๆที่ไม่ใช่อยู่บนของ Google อ่ะแต่เรายิงผ่าน Google นะครับหรือว่าพวกโฆษณาที่เอาไว้ยิงโหลดแอปเล่นเกมอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็จะมี Google Other ก็คือรวมถึง YouTube Subscription นะครับอ่า ตัว Android Google Play Store นะมือถือ Pixel อะไรพวกนี้จะอยู่ใน Other นะ Google Cloud นะครับก็ตัว Cloud Computing ของ Google Other Bets ก็คือพวกแบบรถขับเองได้อะไรที่ยังไม่ทำเงินให้ Google จะสังเกตได้ดูว่า สาม ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โห Revenue นี่ flat เลย flat เลยน้อยลงจาก คิว สอง ด้วยซ้ำนะครับซึ่งปกติแล้ว Google เนี่ยเขาจะโตค่อยๆโตไปเรื่อยๆทุกไตรมาสเนาะแล้วก็ไตรมาสสี่กระโดดมาแต่ครั้งนี้มันเลิกโตนะครับแล้วก็ทำให้ Google เนี่ยเป็นการเติบโตของไตรมาสเนี่ยที่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเติบโตที่ช้าที่สุดในประวัติการเป็นอันดับสองนะครับครั้งครั้งที่ช้าที่สุดจริงๆคือตอน Financial Crisis ตอน ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นู่นเนาะเอออันนี้ก็คือชะลอเร็วมากเลยทีนี้ เรามาดูแต่ละตัวดีกว่าว่าแต่ละตัวชะลออย่างไรบ้างนะครับ มาดูที่ที่ตัวที่ดีกันก่อน Google Cloud นะครับ ตัวนี้โตแรงขึ้นนะ โตแรงขึ้นซะงั้นจาก สามสิบห้า เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้นะครับ ซึ่งถือว่ายังเป็นเรื่องดีในตอนนี้นะครับ แต่ส่วนอื่นที่เป็น Search เนี่ยนะ สิ่งอื่นๆเนี่ยนะ ลงมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Search YouTube อะไรเงี้ย โดย Google Search นะครับ คือมันก็พอพอเข้าใจได้นะว่าทำไมมันถึงโตแรงขนาดนี้ เพราะว่าไตรมาสก่อนเนี่ยนะเขาโตแรงมากๆนะครับ โตแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ปกติเนี่ยเขาก็โตอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้ดูโตช้า ก็พอรับได้นะ แล้วก็ผมว่าตลาดไม่ได้ผิดหวังที่ตรงนี้ ที่ผิดหวังกว่าก็คือตัว YouTube นะครับ ซึ่งโตติดลบเลยจากปีที่แล้ว YouTube เนี่ยนอกจากจะโดน การชะลอลงของการยิง ad นะครับ เหมือน Google Search อ้อลืมบอกไปที่เขาชะลอเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้มาจากกลุ่ม Financial นะ กลุ่มพวกแบบคริปโตปล่อยกู้อะไรเงี้ย พวก บี เอ็น พี แอล พวกเนี้ยน่าจะลดต้นทุนกันเยอะมากเลย ตรงนี้ก็น่ากลัว แต่ตัว YouTube เนี่ยโดนมากกว่านั้น นอกจากลด Ad Spend แล้วนะครับ เขายังโดนเรื่องเอ่อ App Tracking Transparency หรือ ATT ที่ครบปีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัว ATT ของ Apple เนี่ย ถ้าใครดู YouTube บน iPhone เนี่ยจะตัว ATT ของ Apple จะทำให้ ยิง ad หาผู้ผู้ใช้เหล่านี้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ดู performance ว่าคนคนเหล่านี้เขากดคลิกเยอะขึ้นหรือเปล่าพวกนี้ยากขึ้น ก็ทำให้คนอยากยิง ad ใส่คนที่ดู YouTube บน Apple เนี่ยน้อยลงนะ ตรงนี้ก็ทำให้เงินหายไปจากตรงนี้นะครับ Google Network ก็เหมือนกัน พวกเกมพวกอะไรเนี่ย ช่วงนี้คนเล่นเกมน้อยนะครับ ลด budget กันเติมเลยนะครับ คนก็ยิง ad น้อย ตัว Google Network เนี่ยก็ลบไปด้วยนะ ปรากฏว่า ตัวที่เป็น advertising เนี่ยนะ ลงหมดนะครับ ไตรมาสต่อไตรมาสเทียบกับไตรมาสที่แล้ว ส่วนโดยรวมต่อปีเนี่ยนะยังโตอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ คิว สาม ปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการโตที่ช้ามาก เพราะว่าเรา expect กันแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามาดูกำไรนะครับ กำไรเนี่ยก็ผิดหวังเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ตัว Google Service ซึ่งรวมถึง Google Search Network อะไรพวกเนี้ย อัตรากำไรจากแต่ก่อนปีที่แล้วที่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในขณะที่ Google Cloud นะครับ กลับกันนะครับ ยังดูดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ขาดทุนอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขาดทุนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการพัฒนาขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าโตขึ้น หวังว่าต่อไปเนี่ยตัว Google Cloud เนี่ยจะเป็นตัวดันที่ทำให้ Margin โดยรวมเนี่ยดีขึ้นนะ เพราะว่า Google ตัว เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon เนี่ยก็มีกำไรแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Google ก็มีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกัน แต่โดยรวมเนี่ยตัว Search มันยังใหญ่กว่ามากนะ มันก็เลยดึงตัวอัตรากำไรโดยรวมเนี่ยจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนเยอะขึ้นมาเยอะเนี่ยคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว head count นะครับ head count จำนวนพนักงานเนี่ยนะ เพิ่มขึ้นมาเร็วมากนะครับใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือนอกจากจะมีพนักงานที่เขาจากบริษัทที่เขา acquire มาชื่อ Mandiant สองพันหกร้อย คนเนี่ย โดยรวมแล้วก็ยังเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ ไตรมาสละหมื่นคน คิดดู Google จ้างคนไตรมาสละหมื่นคนนะสอง สองไตรมาสที่ผ่านมา เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนเยอะนะครับ นักวิเคราะห์ก็ถามเรื่องนี้กันเยอะด้วยนะครับ ส่วนต้นทุนอีก สอง อย่างที่ทำให้อัตรากำไรลดลงเนี่ยนะ อย่างแรกก็คือฮาร์ดแวร์นะครับเขาลงทุนกับ Google Pixel มือถือชุดฮาร์ดแวร์นาฬิกาข้อมืออะไรเงี้ยเยอะขึ้น อีกอย่างก็คือค่าเซิร์ฟเวอร์ใน Google Cloud นะครับที่เยอะขึ้น ถ้าเราเข้าไปดูงบเราจะเห็นค่าเสื่อมเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ CapEx เยอะขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างที่ทำให้ต้นทุนเยอะขึ้นก็คือ ตัวเขาเรียกว่าอะไร currency เนี่ยแหละ ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยน เพราะว่าต้นทุนของบริษัท Google เนี่ย มันจะอยู่ในสัดส่วนที่เป็นแบบ ยู เอส ดี คือคนทำงานในอเมริกาเนี่ยเยอะกว่านะครับ เป็นสัดส่วนที่เยอะกว่ารายได้ เพราะฉะนั้นพอ ยู เอส ดี แข็งเนี่ย ต้นทุนมันก็จะเยอะขึ้นไปในตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเพราะตัวนี้มันกลับมาได้พอสมควร แต่ตัวสอง สองอย่างที่บอกไป employee กับ hardware กับ server เนี่ย ก็ถือว่าลงทุนในอนาคตนะครับ แต่ employee เนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาห่วงกันมากกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาถามกันเยอะนะว่าแบบ เฮ้ย employee เยอะขึ้นขนาดนี้ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว ในขณะที่รายได้คุณโตแค่แบบ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณจะจัดการยังไง คุณต้องเอ่อ มีวิธีคัดเลือก employee ให้ดีกว่านี้ไหมนะครับ คุณซันด้าเขาก็บอกว่า เออ เรา เออ แล้วก็ C คุณ ซี เอฟ โอ คุณรูทเนี่ยเขาก็บอกได้ว่า เออ เดี๋ยวไตรมาสต่อๆไปในปีนี้และปีหน้าเนี่ย expect ได้เลยว่า เอ่อ การเติบโตของ employee เนี่ยนะ จะต่ำลงนะครับ กว่าครึ่งเลยในแต่ละไตรมาสนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อ ผมเองก็อยากเห็นนิดนึง เพราะว่า มันคน Google มันเยอะมากอะ แล้วก็แบบไม่รู้ว่ามัน efficient ขนาดไหนนะ ก็แล้วจากจากแต่ก่อนที่เขาเคยแบบว่า search เนี่ยมันดีมากแบบ โอ้โห ทำยังไงก็กำไรใช่ไหม ทำให้จ้างคนอัดมาได้เต็มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะชะลอพวกแบบบริษัทอื่น โดยจ้างคนเก่งๆมาเนี่ย แต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ มีผลต่ออัตรากำไรจริงๆ แล้วก็ ดอกเบี้ยอะไร ดอกเบี้ยก็สูงนะครับ อะไรเงี้ย ต้นทุนก็แพง มันไม่สามารถจ้างคนมาแบบจ่ายแพงๆ แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะแบบหาอะไรให้หาอะไรทำที่บริษัทได้แล้ว ตรงนี้คุณซุนด้าเขาก็เห็นนะ แล้วก็เราก็จะเห็นข่าวช่วงก่อนหน้านี้ว่าแบบว่า คุณซุนด้าเนี่ยเขาพยายามจะจัดระเบียบจำนวนพนักงานนะครับ แล้วก็เน้นประสิทธิภาพพนักงานให้มากขึ้น แล้วก็ลดพวกแบบงบในการแบบ entertainment พวกแบบอะไรอะปาร์ตี้อะไรเนี่ยของบริษัทเนี่ยลดลงนะครับ เป็นสิ่งที่อยากเห็นแต่ถามว่า ทำเยอะพอหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยเขาปลดคนออกแล้ว แต่ Google แค่ชะลอนะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นการปลดคนออกของ Google เร็วๆนี้ แต่เนี่ยเขาก็พูดออกมาในตัว earnings call เลยนะว่า ไตรมาสเนี้ย ในช่วง period เนี้ยเป็นช่วงที่เราต้อง optimize บริษัทเพื่อ make sure ว่าอนาคตใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะโตต่อไปได้นะครับ แล้วก็ใช้โอกาสนี้เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรจัดวินัยของบริษัทนะครับ แล้วก็ prioritize แล้วก็ focus แทนที่แบบดอกตอนดอกเบี้ยศูนย์แบบเงินเยอะ คนเยอะ ลงทุนยังไงก็ได้ครับ อัตรารายได้ก็โตเยอะเนี่ย ลงไปให้หมดเลยทุกโปรเจกต์นะครับเผื่อโชคดีมีโปรเจกต์ไหนโตตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ตบนะครับ ตบเข้าแล้วก็เลือกจริงเลือกเฉพาะโปรเจกต์ที่มีโอกาสที่จะทำให้บริษัทโตต่อไปได้มากจริง ๆ เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณซุนด้าพิชัยบอกมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะอยากฟังด้วยแหละนะ ทีนี้คำถามว่าในอนาคตในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับ Google ยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะถ้าเรามองไปในอนาคตเนี่ยผมรู้สึกว่า Google เนี่ยนะเขาก็ยังมีการแบบออก product ใหม่มาเรื่อยๆนะไตรมาสเนี่ยเขาก็อัปเดตเรื่อยๆ อย่างเช่นแบบมีการทำ Visual Search นะครับจากแอป Google Lens ใช้กล้อง Search ได้เพื่อดูว่าแบบสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร มีการลงทุนใน เอ ไอ อย่างต่อเนื่องนะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยก็ทำมาใช้ให้ Search ได้ดีขึ้น ยิง ad ได้แม่นขึ้น suggestion ได้ดีขึ้น ใช้กับทุกอย่างเลย เอ ไอ ซึ่ง Google เป็นผู้นำอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ย investment ของเขาเนี่ย รายได้ก็อาจจะโตมาจากการที่ทำช้อปปิ้งมากขึ้นใน YouTube นะครับ ทุกวันนี้เรายังซื้อของผ่าน YouTube ไม่ได้นะ ไม่แน่ในอนาคตนะครับ ตัว ซี ที วี ที่ Google ก็เอา YouTube ไปบุกก็ด้วย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง และยังมีช่องทางอย่าง Search นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Search Map Google Map ที่เขาเรียกว่ายัง monetize ได้ไม่เต็มที่เลย แต่เป็นแบบ real estate หลักเลย ใครๆก็ใช้ Map ของ Google นะ ต่อมานะครับ Google Cloud ก็ยังโตได้อยู่นะ คือเท่าที่โดยรวมเนี่ยอ๋อนอกจากนี้ยังมี Other Bet อีกนะครับ ก็คือ Waymo อย่าง Waymo ที่รถขับเองได้แท็กซี่เนี่ยเขาก็ไปเปิดเพิ่มอีกเมืองนึงแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่าเออมันยังเปิดทีละนิด แล้วก็เปิดแค่เวลาจำกัดเอ่อแล้วก็ทำได้ช้ามาก แต่ก็จะมีแบบ product อย่างแบบ Wings Delivery ที่ทำเรื่องของแบบการส่งที่ออสเตรเลียอะไรพวกนี้ คือมีเรื่อยๆนะ ก็หวังว่าพวกนี้มันจะเกิดสักอัน แต่โดยรวมเนี่ยภาพรวมเนี่ยผมว่ายังมีอีกหลายจุดที่ Google สามารถแบบรีดเงินจากผู้ใช้ได้ แล้วก็ เอ ไอ ยังเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ อะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันยังมองไม่เห็นว่าคนเราจะเลิกใช้ตัว Google ได้ยังไงนะครับ มีแต่จะใช้เยอะขึ้นนะ ส่วน tailwind ต่างๆที่อนาคตอาจจะดูดีขึ้นเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือค่าเงินนะครับ พอค่าเงินกลับมาคงที่มากขึ้น อเมริกาค่าเงินอ่อนลงกลับมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะช่วยให้ Google โตเร็วขึ้นในไตรมาสหน้านะครับ แล้วก็เรื่องของลดต้นทุนพนักงานอันนี้ก็หวังว่า จะตัดได้เยอะๆพอสมควรเลยนะครับ Cloud ยังโตต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้าย YouTube Apple ล่าสุดเนี่ยเขาออก เอส เค Ad Network สี่จุดศูนย์ ทำให้เวลายิง ad เนี่ยเราได้ response กลับมาเยอะขึ้นนะครับได้สามารถเห็น conversion ได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เงินที่ไหลออกไปจาก Google Facebook เนี่ยอาจจะไหลกลับมามากขึ้นในปีหน้านะครับ อันนี้ต้องคอยดูเลยทำไม Apple ถึงทำอย่างนั้น เพราะว่าเงินที่ไหลกลับมา Apple ก็ได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะฉะนั้น Apple ไม่อยากทำร้ายตัวเองมากจนเกินไป ไว้รอดูว่าตรงนี้มันจะมีผลต่อ YouTube ไหมเนาะอ๋อแล้วก็ YouTube Short เนี่ยสามารถทำเงินได้จากเเขาจะเปิดให้ทำเงินจาก YouTube Short แล้วด้วยนะครับ ยิงโฆษณาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมีหลายอย่างที่ Google สามารถทำเงินได้นะข้อดีอย่างของ Google แล้วก็พวกแบบ FAANG เนี่ยก็คือไม่มี exposure ต่อตัวต่อเรื่องของ politics ที่จีนด้วยนะครับ เพราะว่าเขาโดนแบนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นการปัญหาเรื่องประเทศจีนเนี่ยก็ไม่มีผลด้วยลดความเสี่ยงตรงนี้ไปอย่างหนึ่งนะอย่างไรก็ตามนะครับ ผู้บริหารเขาบอกเลยว่าไอ้ช่วง margin ที่โควิดเนี่ยนะโควิดระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคงไม่เห็นแล้วนะครับ เราคงไม่เห็นแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นเน่ยเป็นช่วงที่โต revenue โตเร็วกว่าคาดมาก แล้วก็เขาไม่ได้คาดมันจะโตเร็วขนาดนี้ เขาก็เลยยังไม่ลงทุน ทีนี้พอกลับมาจ้างคนกลับมาลงทุนทีหลังเนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำ valuation แบบกำไรอัตรากำไรสุทธิระยะ ห้า ปีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะ optimistic ไปก็ได้นะอ่าทีนี้พอเอ่อเรื่องของคุณจีนมันสเตอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบนักลงทุนกองทุนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเเขาอาจจะเขาบอกว่าเราอาจจะเห็น Google กลับไปโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็ได้นะครับ Back in Search เนี่ยเพราะว่าในช่วงตัวปี ศูนย์แปด ที่ Google เจอปัญหาแบบชะลอของเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็กลับไปโตได้นะครับเขายังเขาพูดเหมือนผมผมพูดเหมือนเขาแล้วกันว่าเรายังไม่เห็นว่าเเราจะใช้ชีวิตโดยไม่มี Google หรือใช้น้อยลงได้ยังไงเลยนะครับ ก็เหมือนกันเนาะโอเคสุดท้ายนะครับ ถ้าเรามาดูเรื่องของ valuation จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมขอยืมของซอสที่ชื่อว่า เอ็ม บี ไอ Deep Dive นะครับ เอ็ม บี ไอ Deep Dive เอ่อซึ่งเป็น Twitter ที่ดีมากนะครับ เขามีเขียนบล็อกเกี่ยวกับพวก Big Tech ใหญ่ๆนะ ถ้าใครได้ตามก็ถ้าใครสนใจก็ไปตามที่บล็อกเขาได้นะครับ valuation เนี่ยเขาทำแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือแยกออกเป็นสองส่วน Google Service ก็คือโฆษณาทั้งหมดกับ Google Cloud นะครับ Google Service เนี่ยเขาให้แบบแบบ medium แบบ low เอ่อ low medium high นะ ที่ multiple สิบสอง สิบห้า แล้วก็ สิบแปด เท่า ต่อเอ่อกำไรจากการดำเนินงานก็คือ อี บิท นะครับ สิบสอง เท่าเนี่ย ถือว่าเป็น multiple ที่น้อยมากเลยนะ จากกับบริษัทที่เอ่อถ้าโตปกติคงโตอย่างน้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมว่านะ ก็ สิบห้า อาจจะ make sense กว่านะครับ เพราะว่าบริษัทมี moat ที่แรงด้วย แล้วก็มี
กำไรในการ อาร์ โอ ไอ ซี เนี่ยกำไรจากการลงทุนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมว่า สิบห้า หรือบางคนอาจจะให้ สิบแปด เท่าก็ได้นะ แต่ถ้าเราเลือก สิบห้า เท่านะครับ ส่วน Cloud นะครับ เราอาจจะให้ multiple price to sale multiple เขาที่ สิบ เท่านะ ซึ่งก็อาจจะสมเหตุสมผลถ้า Cloud ยังโตระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ ให้ สิบ เท่าก็ make sense นะ ถ้าให้เท่านี้นะครับ แล้วก็บวก cash แล้วก็ลบต้นทุนเอ่อ corporate ที่จ่าย ซี อี โอ จ่ายพวก other bets ไปหน่อยนะ เราจะเห็นได้ว่า valuation ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด trillion นะครับที่ทำได้ ในขณะที่ market cap ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม trillion มี upside อยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราให้ multiple ต่ำเนี่ย ตามตารางเนี่ยก็จะได้ไม่มี upside เลยนะครับ นักลงทุนถ้าอยากชัวร์หน่อยนะครับ ก็อาจจะรอ upside ตัว case low เนี่ย ซึ่งยังไม่มีเนี่ยให้ได้เยอะกว่านี้ แล้วค่อยเข้าซื้อก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มองหาการลงทุนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ financial advice นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างแบบเป็นการลงทุนที่ no brainer นิดนึงก็คือ ก็ไม่ลงทุนตอนเนี้ยระยะยาว ห้า ปีอย่างเงี้ยน่าจะมีผลตอบแทนที่ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ไม่แย่สำหรับตัวนี้ อันนี้เป็นความคิดของผมนะ แต่เพื่อนๆลองไปเจาะลึกกันเองนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตของ Google เนาะถ้าใครมีคำถามอะไรก็มาถามใน Discord ก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถามในคอมเมนต์ด้านล่างเลย เดี๋ยวเรามานั่งไล่ตอบกัน โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับ จะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ